เนื้อเสือร้องไห้โคขุนหมักนมสดจ้า ดูค่ะ เนื้อสวยๆเลยนะจ๊ะ ขอบอกค่ะ ดูค่ะ จำหน่ายอยู่ที่กิโลละหกร้อยบาทจ้า แพ็คละสามร้อยบาท ครูกุ๊กจัดให้ครึ่งกิโลจ้า แล้วก็แพ็คละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ชอบขนาดไหนทักมาได้เลยนะจ๊ะ ไปจ้าไปช่วยครูกุ๊กแพ็คก่อนนะจ๊ะ ดูค่ะ ชิ้นเนื้อมีแต่ชิ้นสวยๆเลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กคัดสรรวัตถุดิบให้อย่างดีเลยจ้ะ เนื้อก็เป็นเนื้อเสือติดมันนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ รับรองว่าทานแล้วไม่ผิดหวังเลยนะจ๊ะ ดูค่ะ เรียบร้อยจ้า เนื้อเค็ม เนื้อเสือแดดเดียวของโคขุนจ้า แพ็คนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า ส่วนแพ็คนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยบาทจ้า ดูค่ะ ขอบอกว่าแซ่บเวอร์เลยค่ะ ใช้เนื้อเสือโคขุนทำเลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของสันคอจ้ะ ดูค่ะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยนะจ๊ะ เก็บไว้ในตู้อย่างดี เตรียมรอแพ็คส่งลูกค้านะจ๊ะ มั่นใจเลยจ้ะ โอ้ยล่วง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  มีทั้งปลาตะเพียนนี่ค่ะ เนื้อหมูจ้ะ ครูกุ๊กมีสินค้าให้เลือกหลากหลายด้วยนะจ๊ะ ดูค่ะ แจ่วบองด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ปลานิลแดดเดียวก็มีนะจ๊ะ นี่ค่ะในส่วนของเนื้อเสือร้องไห้จ้า เนื้อเค็มแดดเดียวค่ะ จำหน่ายอยู่ที่กิโลละหกร้อยบาทค่ะ หรือว่าแพ็คละสามร้อยบาทค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ ครูกุ๊กจัดให้เลยนะจ๊ะ ส่วนแพ็คนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เนื้อเค็มแดดเดียวโคขุนนะคะ แพ็คนี้ครึ่งกิโลค่ะ สามร้อยบาทจ้า ดูค่ะ ให้ดูความสวยงามของเขาเลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีให้เลยนะจ๊ะ เนื้อสวยๆเลยจ้า ส่วนแพ็คนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า ดูค่ะ ให้แบบไม่กักเลยนะจ๊ะ สนใจสั่งทักแชทมาได้เลยค่ะ เนื้อเค็มโคขุนแดดเดียวจ้า บริการส่งทั่วไทยเลยนะคะ แพ็คละสามร้อยบาทกับแพ็คละหนึ่งร้อยบาทจ้า สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะ สวยทั้งด้านหน้าแล้วก็สวยทั้งด้านหลังเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เนื้อเค็มโคขุนแดดเดียวหมักนมสดเลยจ้า รับรองว่าอร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ฝีมือของครูกุ๊ก อาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยจ้า